Freddy vs TF2 part ที่ 1 ลั่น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 ละโอ้ยฉันโคตรเกลียดเลย ว้าวโอ้ย มันเกิดอีกแล้วเหรอ เออ
What is happening now?
เกิดเชี่ยอะไรเนี่ย
Oh, hello.
โอ้ไงไม่เด็ก คือฉันสเกลคือต้องการช่วย ใช่
Well, I don't think it's anything to worry about.
โอ้ดาเอาฉันไม่อยาก โอ้นะสเกลตาย
In my medical opinion.
ฉันไม่อยากลอง
All right.
โอเค
I will hit the showers.
ฉันจะไปขอแต่งตัวก่อนได้เลย
This will do nicely.
โอ้ดูสิวันนี้เรามีอะไร
All right.
เอา
Feel good.
ฉันเงียบ เออมึงแกกูเด็กกู โอเคฉันรู้สึกดีชะมัดเลยโอ้ยวันนี้ฉันคือบลูบอย ฉันชอบบลูบอย
What?
อะไร ฉันขอเดี๋ยว
Do not even
อย่าแต่มันเดี๋ยวนี้นะ ไปแล้วว้ายวันนี้เอาหัวพี่ดูมันกลัว เออเฮ้ย
What?
อะไรวะเนี่ย
Boingy, boingy, boingy.
เฮ้ย เอ้ยเอาอุ้ยอะไรวะฮะ
You cannot
เจอกูแน่เจอเอาแกคุยดีกว่าเฮ้ยหลบดักหยุดเอ้ย
Nice.
Yes, good times for all.
ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยที่นี่โอ้ย
Come on, spy.
ต้องใส่หมวกและสปายแล้วเราไม่รู้ไหมว่าตอนนี้มันเรากำลัง
Fine.
ฉันสปายโอ้
What the hell is that?
มันชื่ออะไรเนี่ย
Hello again.
ว่าไงวะ
Help me capture my
ฉันจะให้ช่วยหน่อยได้ไหมเออได้ดิ
What? Perfect.
อะไรนะ
Give 'em hell,
เดี๋ยวมาไปเลยมา
Oh,
โอ้ย
fantastic.
พังอีกแล้วนั่นสิ เอ้า <laughs> ไปแล้วเออ
I came here to
เจ้าเจ้าจะต้องโดนแล้วอัดตัวสองรอบเพราะว่าเจ้าข้อหานั้นเอาหมวกไปเออไม่โอ้ย
Ah, my head.
เออไม่เธอฉันเออไอเนี่ยนี่เดินมา
Damn it.
ฉันไม่ค่อยฉันเออ
Got you.
ว่ายินดีต้อนรับ
Oh, get out here so I can kick you right in your ass.
โอ้โหดูมึง ขำนะน่ะพ่อมึงไง เออไม่
Oh,
โอ้ย
It is
ฉันมีทางให้เกแล้วมั้งเนาะสตีนเอ้ยเหี้ย
Oh, hello,
เอ้ยเหี้ยหมาเหี้ยนี่หวะ
No,
เกกูเด็ก เออปล่อยกู เออเอา โอ้ย โอ้ยออกไปออกไปจากมือกูเฮ้ยอย่างนี้เราเป็นเพื่อนกัน
No.
ไม่
Yes.
เยใช่ไม่ โอ้
Well, too bad.
ทำงานฉันมีอะไรให้ดูด้วยล่ะ หนูเชื่ออีกนะ ซีบีดีบีดีดอมดอมเย่เย่ซีบีบีดีดอม
CBD dop dop yeah CBD CBD CBD
อ๋อได้เป็นเรือดีแห่งหนึ่ง เออเพื่อนเอฟซีเป็นไรเพื่อน โอ้ฉันชอบที่นี่จังเลยอ่ะ ดูนี่ดิ
Very bad day.
ชอบสิ่งนี้จริงๆโอ้ไม่นะฉันจะชอบจริงๆ
Oh no.
เออ
Pyro.
ไพโล
Oh, come on.
โอ้ย ไปทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ยไพ
Please hurry up.
เออฉันจะไปได้ยัง
Move. Now this is a knife.
ดูนี่สิโอ้ยเกลียด
Hey.
โอ้เดี๋ยวโอ้ยซูเปอร์เฮลช่วยด้วยซุปเปอร์เอ้ยซุปเปอร์คาร์ เฮ้ยรถ หยุดโอ้ยฉันโทษเกลียดเลย
That's some shonky business.
ไอ้บ้า เกิดแค่ตีที่เออ เดินไปเลยละเออ เฮ้ยจะเออมาดิมาเออมึงรู้สึกเกี่ยวมากเหรอ จะโอ้ยเหี้ยอย่างนี้เอามึงเก๋า ไอ้ อี ตีติวหมดติวมันจะเออ เออ เออ เออเออ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็สูเตา เอามือมานี่โอ้ย ตากูโอ้ยเออ เออ กูเหนื่อยสัตว์ แค่นี้ก็หมดอายุขัยแล้วเหรอวะ น่าฉันคือ Freddy ฉันคือมันนี่จังหาแบบ เว้ย เออฉันชอบสิ่งนี้จังเลยอ่ะจะไปเลย ฉันชอบสิ่งนี้ก็จะวาดรูปแล้วก็ไปติดไว้ แค่นี้ฉันก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ฉันชอบไฟ อย่าเล่นไฟแถวนี้นะไอ้หนู เออ โอ้ยหยุดคลิปไม่ได้ หยุดคลิปไม่ได้วะ